ชามนี้เท่าไหร่นะครับ
สิบบาทค่ะสิบบาท
สิบบาท <laughs> ก๋วยเตี๋ยวสิบบาท
ทุกคนก๋วยเตี๋ยวถ้วยนี้สิบบาทโอ้อันนี้ยี่สิบบาทนี่
อุ้ยยังมีอยู่นะก๋วยเตี๋ยวสิบบาท
ใช่ทุกคนยังมีอยู่เนี่ย
เดี๋ยวให้ดูนะ เดี๋ยวเราตักให้ดูหน่อยอุ้ย
ไม่ ไม่ได้น้อยนะได้เยอะอยู่นะ
นี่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 
นี่
นี่สิบบาทนะก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
สิบบาท อุ้ย
อยู่ที่บ้านมูเซอร์นะครับทุกคน
ก๋วยเตี๋ยวสิบบาท
ใครใครยังหาก๋วยเตี๋ยวราคาไม่แพงนะยังมีอยู่นะโอ้โห
สิบบาทก็อิ่มได้ค่ะทุกคนก๋วยเตี๋ยวสิบบาท
นี่ครับอันนี้เป็นชามสำหรับเด็กๆเนาะ อ๋อ เด็กๆก็คือขายให้เด็กๆ แบบใครอยากกินไม่เยอะเนี่ยสิบบาท
พี่เขาบอกว่าใครกินไม่เยอะสิบบาทก็อิ่มแล้ว
เออ
ส่วนถ้าใครกินเยอะยี่สิบบาทก็อิ่มค่ะ
นี่อันนี้แบบไซส์ผู้ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
สายผู้ใหญ่
แล้วก็ถ้าสั่งพิเศษก็สามสิบบาท
ใช่อันนี้เรา
ใครว่าไม่แพงบ้าง
คอมเมนต์มาหน่อยใครว่าไม่แพงกดหนึ่งมาหน่อยยังมีอยู่จริง
แล้วก็ถ้าใส่พิเศษลูกชิ้นเท่าไหร่นะครับ
สามสิบ
สามสิบ
พิเศษลูกชิ้นสามสิบบาท
อ่า
โหแล้วทุกคน
ยี่สิบธรรมดายี่สิบ
ธรรมดายี่สิบบาท
ธรรมดายี่สิบโหแล้วได้เยอะด้วยนะ
นี่
ยี่สิบบาทก็อิ่มแล้ว
สิบบาทก็มีสิบบาทขายให้เด็ก
นี่ครับ
สิบบาทเขามี
อ๋อมีสิบบาทขายให้เด็ก
โอ้
เฮ้ย งั้นลองสั่งสิบบาทสักจานหนึ่งไหม
ขอขอถ้วยสิบบาท
ขอขอถ้วยสิบบาทสักจานหนึ่งพี่ เออ เฮ้ย ยังมีอยู่บ้าน บ้านใครยังมีราคานี้อยู่บ้าง
คอมเมนต์หน่อยอันนี้เรากินอยู่ที่บ้านอะไรนะคะพี่
คอมเมนต์มาหน่อย บ้านมูเซอร์
บ้านมูเซอร์ค่ะ
อำเภออมก๋อยนะครับ จังหวัดเชียงใหม่
นี่หุยอิ่มเลยแหละยี่สิบบาทอะ
ได้เยอะด้วยนะ
ได้เยอะด้วย
อันนี้เรามากินครั้งที่สองแล้ว
ดาวกินแบบไม่ต้องปรุงใส่แค่พริกเฉยๆไม่ได้เพิ่มอะไรติดใจ
นี่ แล้วดูนะ อ๋อ ทางขึ้นดอยม่อนจอง อ่า
ทางขึ้นดอยบ้านจอง
บ้านมูเซอร์ทางขึ้นดอยม่อนจอง
อยู่ในหมู่บ้าน
อ่า
วิ
วิ วิ
วิ
<laughs>
วิแปลว่าอร่อยนะคะภาษากะเหรี่ยงวิแต่แต่อร่อยมาก
อยู่มาเจ็ดวันแล้วเริ่ม เริ่มซึมซับภาษาได้หลายคำละ
เริ่ม เริ่มพูดได้นิดหน่อยละ
อ่า
วิแต่แต่
อ่า ใส่แค่หมูไหม
ไม่ใส่
อืม คือสีหิวค่ะ
อือหือตอนแรกว่าจะเบิ้ลไม่เบิ้ลแล้วได้เยอะ
<laughs>
ถ้าคนกินไม่เยอะก็สิบบาทพอดีแหละ
อ๋
อ๋อ
กินน้อยนะ
อ อ่า
ถ้าคนกินน้อยสิบบาทพอดีใช่ไหมแต่เราเป็นคนกินเยอะ
เรา
<laughs>
เราขายให้เด็กไงเราไม่เน้นผู้ใหญ่
เออ
หรือว่าจังหวัดไหนยังมีอยู่คอมเมนต์มาหน่อย
นี่ เออ
ก๋วยเตี๋ยวถ้วยยี่สิบบาทถ้วยสิบบาท
ที่แต่ละคนดูจากจังหวัดไหนกันบ้าง คอมเมนต์หน่อย อ่า แล้วก็ยังมีอยู่ไหม ก๋วยเตี๋ยวถ้วยสิบบาทเนี่ย
อันนี้ใส่ชุดกะเหรี่ยง
อืม
เป็นสาวกะเหรี่ยงมากินก๋วยเตี๋ยวค่ะมาค่ะทุกคนอันนี้ก๋วยเตี๋ยวชามละยี่สิบบาทโหยังมีอยู่นะ
เริ่มต้นสิบบาทด้วย
เริ่มต้นสิบบาทถ้วยยี่สิบบาทก็อิ่มแล้วเนี่ยให้ดูค่ะทุกคนกินก๋วยเตี๋ยวปากก็สวยก็แซ่บนะคะ
อืม
เพราะว่าใช้ลิปฟินเวอร์มีทั้งหมดเจ็ดสีเลยนะคะโทนแดงโทนส้มโทนชมพูมีหมดเลยทาได้ทุกสีผิวเลยนะคะใครปากคล้ำปากดำต้องการกลบปากคล้ำให้สีปากสวยนะคะลองใช้ได้เลยลิปฟินเวอร์หนึ่งแท่งหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะเดี๋ยวมีโปรด้วยนะถ้าใครไม่อยากเสียค่าส่งสั่งสองแท่งส่งฟรีค่ะถ้าไม่สะดวกโอนเก็บปลายทางได้ด้วยนะนี่ให้ดูกินก๋วยเตี๋ยวปากก็สวยก็แซ่บ
เมื่อกี้ไปแจกพี่ที่งานอะไรนะข้าวเบอะ
อืม
ให้สนับสนุนเป็นรางวัล
เอาไปแจกที่งานข้าวเบอะด้วย เห็นมีพี่ทานแล้วสวยแล้วดีใจกันใหญ่เลย เราก็ดีใจด้วยแล้วก็ชอบด้วย เห็นทุกคนสวยเราก็มีความสุขไปด้วยเนาะนุ่นเนาะ เนี่ยอยากปากสวยแบบนี้อย่าลืมนะ สั่งซื้อสินค้าพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลย สองแท่งส่งฟรีทั่วประเทศเลยนะ ถามว่ากินก๋วยเตี๋ยวแบบนี้มีหลุดไหม มีหลุดบ้างนะคะ จากที่ดาวใช้ทุกวันเลยใช้ประจำดาวเติมลิปประมาณสองรอบต่อวันค่ะ
ไม่ต้องปรุงนะ
ไม่ต้องปรุงเลย มีทั้งลูกชิ้น มีทั้งหมู แล้วมี ทีนี้เราสั่งซื้อกากหมูมากินด้วย อืม มาลองกินกับแคบหมู
อื้อหือ
วิ วิแต่แต่
เฮ้ยแบบ
อืม
เรามากินครั้งที่สองแล้วนะ
อืม
อุ้ยนี่ครับก๋วยเตี๋ยวสิบบาท
นี่ถ้วยนี้สิบบาท
ยังมีอยู่นี่นี่ถ้วยละสิบบาทเฮ้ย
เติมน้ำได้นะ ขอบคุณมากค่ะ เยอะจังเลย
กินหมดเลย
เยอะภาษากะเหรี่ยงว่าอะไรคะ
เยอะมาก อ๋อที่มูเซอร์
เออมือมือเซอร์มูเซอร์เยอะมากภาษากะมูเซอร์
ก๋วยเตี๋ยวบ้านมูเซอเยอะมากนะคือว่าก๋วยเตี๋ยวถ้าภาษาอังกฤษนี่ผมบอกว่าอ่ะอูก็
เอากัว
อูก็อูก็
อัวอัว
เอออูก็
อัว อ๋อ
อัว อืมวิแต่แต่
อัว
มีแต่แต่มีแต่แต่
วิแต่แต่
อืม
<laughs> อูวอ
<laughs>
อูก็
วิแต่แต่
ใช่ไหมแปลว่าอะไรพูดอ่ะ
ได้เยอะมากอร่อยมาก
อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวได้เยอะมากแล้วก็อร่อยมาก
อ่า
อูก็มีแต่แต่
อูกอวิแต่แต่
อัว
อูวอวิแต่แต่
<laughs> อัวอัว
อูวอ
อืม
เอออูก็มีแต่แต่
อูวอวิแต่แต่